มีหนุ่มคนหนึ่งนะฮะอยากช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะฮะ
อืม ทำไงอะ
ก็ทำอาหารขายในราคาถูกไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างนะอาหารตามสั่งบ้างนะแถมไม่พอฮะแจกฟรีก็มี
ค่ะ เออ โอ้โฮ โอ๊ย ใจดีอะ
ร้านนี้นะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเทวดาฮะอยู่ที่ไหนนั้นนะไปพบกันเลยฮะ นี่ครับพาคุณผู้ชมฮะไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเทวดาฮะตั้งอยู่ริมถนนสายสามห้าเจ็ดสี่บ้านค่ายบ้านบึงฮะตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะเพราะว่าขายก๋วยเตี๋ยวราคาชามละแปดบาท
ค่ะ เออ โอ้โฮ
เป็นเจ้าแรกในพื้นที่ฮะ
นี่ได้เยอะนะ <chuckles>
กินสิบชามแถมอีกหนึ่งชาม
โอ้โฮ
กินครบสองร้อยบาทยังจำกันได้ไหมเปิดประตูดวงด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
อ่านี่ดูดวงฟรีอีกนะฮะ
คุ้ม
แล้วนะฮะถ้าเป็นคนสูงอายุคนพิการคนท้องเนี่ยทานฟรีไปเลยแต่คนอ้วนนี่เสียตังค์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยฮะชื่อว่าคุณนิรุตลำดับวงฮะเขาบอกแบบนี้ครับตัวเองเนี่ยก็เอาแรงบันดาลใจจากความพิการที่ขาตั้งแต่กำเนิดของตัวเองเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เคยยากลำบากเนี่ย ก็อยากจะช่วยเหลือสังคมนะฮะแบ่งเบานะฮะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
โอ้โฮ ใจดี ค่ะ
ประกอบกับช่วงโควิดตอนนี้มีการแพร่ระบาดอย่างหนักครับคุณนิรุตก็อยากช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะก็เปิดขายอาหารในราคาประหยัดซื้อหนึ่งแถมไปอีกหนึ่งทุกเมนูฮะ
โอ้โฮ
แม้กระทั่งอาหารอ่านี่อะไรหมึกผัดกะเพรานะอ่านี่
จะเอากำรี้กำไรจากไหนอะ
อันนี้บะหมี่เหลืองสิบก้อนนะฮะเป็น signature นะฮะมีหมูกรอบมีหมูแดงมีไข่ดาวมีผักกวางตุ้งมีลูกชิ้นราดด้วยซอสรสชาติกลมกล่อมครับ
นี่
ปกติเนี่ยขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะกล่องใหญ่ๆถาดใหญ่ๆแบบนี้นะช่วงนี้ฮะจัดนะฮะโปรโมชั่นซื้อเป็นอีกหนึ่งแถมอีกหนึ่ง
ค่ะ เอาตกกล่องละ ห้าสิบ
ก็ประมาณนี้โคตรคุ้มมากเลยนะฮะ
โอ้โฮ คุ้มมากค่ะ
คุ้มจริงๆยิ่งกว่าแฟลตปลาทองนี่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านจากราคาสี่สิบบาทฮะลดเหลือสิบบาท
โอ้โฮ
สิบบาทนะฮะใครที่สมาชิกครอบครัวหลายคนนี้นะฮะคุณนิรุตก็ยังแจกข้าวกล่อง
ค่ะ
กลับไปให้ครบจำนวนอีกนะฮะเพราะอยากจะช่วยลดภาระ
โอ้โฮ ใจดีมากอะ
ค่าใช้จ่ายในสังคมแบบนี้โอ้โหพี่นี่เป็นเทวดาจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ จริง สมชื่อร้านเลยอะ
นี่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 ใจดีด้วยนะฮะ
เนี่ยแจกกันอย่างงี้เลย
ตัวเองแม้จะร่างกายพิการนะแต่หัวใจไม่พิการนะแจกแบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนขนาดนี้นะครับ
อา ค่ะ
สนใจนะฮะไปอุดหนุนกันได้ก๋วยเตี๋ยวเรือเทวดาฮะตั้งอยู่ริมถนนสามห้าเจ็ดสี่บ้านค่ายบ้านบึงฮะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เปิดให้ขายเออก็คือเปิดขายนะฮะแต่ว่าจะขายแบบใส่กล่องหรือว่าห่อกลับบ้านไม่ให้กินในร้านช่วงนี้นะฮะก็ตั้งแต่
ค่ะ อืมช่วงนี้ไง
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปจนกว่านะฮะของจะหมดนะฮะ
อา
ไปอุดหนุนกันได้ใครที่พอมีกำลังนะฮะก็ซื้อราคาเต็มนะฮะ
ใช่ อาจจะแถมให้หน่อยเป็น
นี่
อ กำลังใจนะ
โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โฮ คุ้มอะ จริง ๆ แค่ ร้อย เดียวก็คุ้มแล้วนะ ยังจะ หนึ่ง แถม หนึ่ง อีก
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ